Chillweihei ครับผมอยู่ที่ตลาดปลาของเมือง hakodate นะครับ ตรงนี้ครับมี เมลอนนะครับ มีเมลอนแล้วก็มี asparagus หรือหน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่ง นะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่เขาปล่อยให้เราดู ตลาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาทานข้าวที่ร้านนี้แหละ เขาบอกว่าหน้านี้ asparagus มันเปื่อยหน่อไม้ฝรั่งมันเพิ่งออกครับแล้วก็ เป็นที่นิยมมาก มีปูตั้งหลายแบบนะ มีเมลอนเนี่ย เมลอนเยอะครับ นี่ครับ มีกลิ่นปลาหอมๆเลยครับไม่รู้ร้านไหนปิ้งครับ ปู ปูหอยเม่น
こだとさんばい入って、ホタテも入ってごせんえん。
หอยเม่นเต็มเลยครับ มีปลาเขามาทำเป็นริ้วๆไว้ โอ้ว้าว เล่นเป็นกล้ามยักษ์ๆอย่างนี้เลยฮะ ใส่แพ็คไว้กิโลหนึ่งโลแปด ไข่ปลา น่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่า ปูอะไรก็ประหลาดตัวก็ใหญ่ ปลาเต็มหมด โอ้โหอันนี้มีอ่างร้านนี้มีอ่างปูยักษ์แบบอยู่ในดงเลยครับ สุดยอดครับ chillweihei ครับ ตลาดเช้าของเมือง hakodate ครับญี่ปุ่นครับ ข้างหลัง background เป็นหมอกเลยแต่ไกลไปคงมองไม่เห็นกัน ชิลมากครับ chillweihei ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดที่เมือง เอ่อ hakodate นะครับ นี่คือร้านที่เราจะทานข้าวกันด้วยครับ นะ ปลา ไอ ฮอกกิมาจิอะไรสักอย่างครับ ที่มีที่ออตโตย่าผมเคยทานนี่ที่นี่ตัวใหญ่มากครับ ฝั่งนี้เป็นหอยหมดเลย เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านนู้นเขาจะเป็นด้านทำอันนี้ปลา ปลาตัวใหญ่อ๋อแซลมอนครับ แซลมอน ตรงนี้เป็นเมลอน เมลอนสุดยอดแล้วพันหวานฉ่ำหอยเชลล์แห้ง เนี่ย
あのこれいくらかな
อันนี้เป็นแผนกสดๆเลย
สองพันเยนแปดร้อย เอ้ยหกร้อย
นี่เป็นหอยเม่นครับ นี่เป็นก้ามปูยักษ์ซึ่งยักษ์มากนะครับอันใหญ่มาก
เป๋าฮื้อ
นี่บอกฮือ ยังเดินเดินอยู่เลยครับเมื่อกี้
เนี่ยครับเดี๋ยวผมชี้ให้มันขยับก่อนนะ
น่ากินอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยนี่คือน่ากิน
ไอ้เจ้านี่หอยเชียวมันพ่นน้ำเลย
แล้วมันยังพ่นน้ำ
แล้วเวลามันย่าง
ไปแกล้งเพื่อนมันครับ
これ焼くでしょ โอ้
อืม
อ๋อเขาบอกว่ากินกินสดจะอร่อย
เก่งเหรอวะ
กินสดอร่อยกว่า
อันหนึ่ง
ตัวนี่
ช่วยให้ครับ
แต่เขาเอาใส่หม้อ
มันกลัวโดนลุมมันกลัวโดนลุม
ไอเตอร์
ท่านท่านท่านที่สั่งปลา
เป็นแซลมอนไง
ของสองคนนี้ที่สั่งปลาเราสั่งปลาย่างเหมือนกัน
ปลาย่างยกเว้นแจ็คแจ็คสั่งอันนี้ฮะ
ใช่ครับ
อันนี้
แค่นี้แหละ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวผมจะได้ขยับลง
เอาเลยครับแต่ถ่ายอยู่เนี่ยเขาก็
<laughs> ชิมาฮอกเกะ ตัวใหญ่มากครับนี่
好假好假。
มันออกมาเดินอย่างนี้เลยครับ
好玩好玩。
ยอด
他就 OK，他就他就 OK，摸一摸，
เออ
抓一抓。
ทำไมมีความรู้สึกว่า
哦，好大呢。
มันสู้เลยครับ สุดยอด
要下去弄到地板。
สุดยอดแห่งความสดนะฮะ อืมจริงๆแล้วมันใส่ถ่านอยู่ข้างหลัง
じゃあ
บ๊ายบาย อร่อยมากครับ ได้บรรยากาศกินข้าวในตลาดเลยฮะ